คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีคำหยาบคายที่ฟังแล้วคุณอาจจะไม่สบายหู ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เพราะว่าอาจจะงงได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากโคตรเด๋อไทยแลนด์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นายคอมมีความฝันที่อยากจะเป็นช่างเหมือนกับคุณพ่อของเขา นายคอมจึงได้เข้าศึกษาสายอาชีพ จนจบมาเขาก็ได้ไปสมัครงาน จนวันหนึ่ง ขณะที่ทำงานก่อสร้างอยู่นั้น นายคอมก็ถูกมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ในการเชื่อมเหล็ก ขณะที่ทำการเชื่อมเหล็กอยู่นั้น นายคอมก็รู้สึกปวดตาและมีอาการตาแดง ตาบวม เพื่อนๆจึงได้นำนายคอมไปรักษาที่โรงพยาบาล Admit Discharge อาการสำคัญ ปวดตา มีตาแดง และบวมก่อนมาโรงพยาบาล ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบัน ก่อนมาโรงพยาบาล 30 นาที มีอาการปวดตา มีตาแดง และบวม ขณะที่ทำงานก่อสร้างในโรงงาน หน้า Discharge Summary Principal Diagnosis Superficial Keratitis แล้วก็ External Cause เชื่อมเหล็ก ถ้าพิจารณาจากหน้า Discharge Summary นะครับเพื่อนๆ โอ้โห มีแค่เนี้ยแบบแหมเอามาทำไมนะเคสแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาแปลก่อนนะครับ Superficial Keratitis Keratitis แปลว่าอะไรครับเพื่อนๆ ก็ประมาณว่ากระจกตาอักเสบนะครับ แล้วก็ Superficial ก็คือที่ประมาณพื้นผิวอะไรเงี้ย ที่ผิวๆ กระจกตาอักเสบที่พื้นผิวนะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ external cause ก็เชื่อมเหล็ก อ่ะ งั้นมันก็ง่ายแหละ ดูแล้วอะเรามาเริ่มเปิดจาก superficial keratitis กัน แน่นอนเราก็ต้องเลือกคำหลักมาก่อน ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอา keratitis ตรงที่ keratitis นะครับ ก็มีวงเล็บเขียนไว้ว่า non ulcerative non ก็ประมาณว่า non ก็ไม่นะครับ แล้วก็ ulcerative ก็ประมาณว่าไม่มีแผลประมาณนะ ไม่มีแผลนะ ได้รหัส H61.9 แต่ว่าเรามาที่ superficial ครับ superficial นะครับ ก็จะมีวงเล็บอีกว่า punctate punctate แปลว่าอะไร ประมาณว่าเป็นจุดๆ อะไรอย่างนั้นนะ ได้รหัส H16.1 ก็เพื่อความมั่นใจครับ ลองไปเช็คดู H61.6 Other Superficial Keratitis without conjunctivitis ถ้าแปลมานะครับ ก็ประมาณว่านี่ครับ superficial keratitis นะครับ ก็ประมาณว่าอะไรล่ะ กระจกตานะครับ อักเสบที่ชั้นประมาณว่าพื้นผิว without ก็ประมาณว่าที่ไม่มีอะไรครับ conjunctivitis ก็เรียกว่าอะไร เยื่อตาอักเสบ ก็คือกระจกตาอักเสบนะครับ ที่ไม่มีอาการเยื่อตาอักเสบนั่นเอง เฮ้ย ก็ตรงนะ เออ แล้วยังไงมันยากยังไง <laughs> นะฮะ มาจนถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า โอ้โห ไปเอาเคสอะไรมาให้ดูเนี่ย แหม หาเคสไม่ได้หรือไง ทำไมมันง่ายขนาดนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> ก็คือจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆ จริงๆ เราจะให้รหัส S16.1 ไปเลยก็ได้ มันได้ไหมนะ ได้ละมั้ง <laughs> แต่ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าจะให้ไปเนี่ยมันไม่ถูก 100% หรอก เพราะอะไรล่ะ เพราะว่ารหัส H16.1 เนี่ย มันบอกว่ามันเป็นโรคที่กระจกตาอักเสบนะครับ แต่ไม่ได้บ่งบอกไปถึงการบาดเจ็บเลย ว่ามันบาดเจ็บยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงต้นบทนี้นะครับ เนี่ย disease of the eye and adnexa ใช่ไหม adnexa ป่ะ S00 ถึง H59 นะครับ ก็ถ้าแปลตรงนี้ disease of eye disease of the eye ก็โรคของตา and อะไรล่ะ adnexa นี่ก็อะไรวะ ประมาณแบบอวัยวะเคียงลูกตา ก็คือ S00 ถึง H59 นี่ครับ มันเขียนไว้ว่าอะไรครับ Acute injury poisoning and certain other consequence of external cause วงเล็บไว้ว่า S00 ถึง T98 มันหมายความว่าอะไรครับตรงนี้ มันก็หมายความว่า S00 ถึง H59 เนี่ย ยกเว้นการบาดเจ็บ การเป็นพิษ แล้วก็ผลสืบเนื่องของสาเหตุภายนอกเห็นไหมนั่นหมายความว่ารหัสที่ S00 ถึง H59 เนี่ย มันไม่ได้รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุเลย เห็นไหม ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ เราจึงมีความจำเป็นเลยที่จะต้องให้รหัสเป็นรหัสการบาดเจ็บ เพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องไปเริ่มกันใหม่ ก่อนอื่นนะครับ เรามาวิเคราะห์กันว่า superficial keratitis เนี่ย มันหมายถึงยังไงกันแน่ครับ Keratitis เนี่ยคืออะไรครับ คือกระจกตาอักเสบ ส่วน superficial คือชั้นพื้นผิว ดังนั้นคำว่ากระจกตาอักเสบนะครับ เราจะเอาคำไหนมาเปิดกันดี ก็เอาคำง่ายๆไปเลยครับเพื่อนๆ เริ่มไปที่ injury การบาดเจ็บเลย injury แล้วไปไหนครับ superficial เห็นไหมครับ แล้วไปที่ไหนต่อ นี่ครับ conjunctiva conjunctiva แปลว่าอะไรครับ ก็ประมาณว่าที่เยื่อตา ที่เยื่อตานะครับ ได้รหัส S05.0 เราไปเปิดเช็คดูนะครับ S05.0 ก็คือ injury of conjunctiva and corneal abrasion without mention of foreign body เรามาเริ่มแปลกันดูนะครับว่ามันใกล้เคียงไหม injury of conjunctiva คืออะไรครับ มันก็คือการบาดเจ็บของเยื่อตา and corneal abrasion คืออะไรครับ ก็คือการถลอกของกระจกตา without mention of foreign body นั่นก็หมายความว่า โดยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โดยที่ไม่ได้พูดถึงสิ่งแปลกปลอมอ่ะ ไม่ได้พูดถึงสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในตาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะรหัสนี้ S05.0 หลังจากเปิดเช็คกันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งให้รหัสนะครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเฮ้ย แหม เมื่อกี้เปิดตรงแล้วยังจะกล้าให้ S05 อีกเหรอ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ เกณฑ์การให้รหัสนะครับของ eye injury ก็คือมีรหัส S05 แล้วก็รหัส T26.5 ถึง T26.6 เกณฑ์การให้รหัสบอกไว้ว่าให้รหัสการวินิจฉัย และรหัสสาเหตุภายนอกตามการวินิจฉัยของแพทย์ หากรหัสการวินิจฉัยในบทที่ 19 ในบทที่ 19 ก็คือรหัส ST เนี่ยแหละครับ ไม่สามารถระบุรอยโรคที่ตาชัดเจน ให้เพิ่มรหัสในบทที่ 7 ด้วย นั่นหมายความว่าถ้ารหัส S05 ตัวนี้ไม่ได้บอกอย่างชัดเจน ไม่สามารถระบุรอยโรคตาที่ชัดเจนได้นะครับ ก็ให้เพิ่มรหัสในบทที่ 7 ก็คือบทตาไปด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ รหัส Superficial Keratitis ในเคสนี้นะครับ ในเคสนี้ รหัสหลักเราจะให้เป็น S05.0 และร่วมกับรหัสที่เราเปิดไปเมื่อกี้ครับ ที่เป็น Superficial Keratitis ก็คือ H16.1 เป็นไง โอ้โห รู้สึกถึงความยากยัง <laughs> บอกแล้วเคสมันไม่ธรรมดา โอเค ต่อไปนะครับ เรามาเปิดใน external cause ในการเชื่อมเหล็ก โอ้โห ดูง่ายง่ายอ่ะ งั้นเรามาเปิดในการเชื่อมเหล็ก เอาคำหลักอะไรดีล่ะ เชื่อมอ่ะ เชื่อมอ่ะ เชื่อมเหล็ก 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 ลองนึกดู เมื่อกี้การเชื่อมเหล็กอะไรครับที่มันทำให้แสบตา มันก็คือแสง เพราะฉะนั้นมันก็คือการรับแสงเข้ามา การรับเข้ามา ภาษาอังกฤษก็คือคำนี้ครับ exposure แปลว่ารับเข้ามา หรือก็คือแบบรับแสงเข้ามาแล้วแหละคำหลัก เพราะฉะนั้นคำหลักใน external cause ครั้งนี้ เราจะใช้คำว่า exposure แล้วไปที่ไหนดีครับ หาคำไหนดีอ่ะ อันนี้ตอนแรกเอาคำนี้เลย lightning ตอนแรกผมก็โอ้โห lightning มีแสงแน่นอน x 3 3ลองไปเปิดเช็คดูซิ x 3 3 x 3 3นั่นคืออะไร คือ victim of lightning พอไปแปลแล้วแทบหงายท้องครับเพื่อนๆ มันแปลว่าอะไรรู้ไหม มันแปลว่าผู้ประสบภัยจากฟ้าผ่า โอ้โห แม่เจ้าคนละเรื่องจ้า โอเค เพราะฉะนั้น x 3 3แม่งโคตรมั่วเลย ไม่ใช่ เอาใหม่ exposure ไปที่ไหนดีครับ หาคำไม่ได้ละ งั้นเอาคำนี้ครับ ผมว่านะ radiation radiation นะครับ เขาก็บอกว่า see also radiation ไปที่ W91 เดี๋ยวไปที่ see also ก่อนแล้วกัน radiation มันคืออะไรครับ มันแปลว่าอะไรอะรังสี แสงนี่ถือว่าเป็นรังสีอยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนคำหลักครับไปเป็น radiation แต่ก็วงเล็บไว้นะว่า exposure to ก็คือรับเข้ามาเหมือนกันนั่นแหละ แล้วไปที่ไหนครับ radiation แล้วไปคำนี้ light source man made visible and ultraviolet มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่าประมาณแบบ เป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ หรือว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> เป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นให้รหัส W89 อ่ะ เราไปเปิดเช็คดูก่อน W89 นะครับ ก็คือ exposure to man-made visible and ultraviolet light แปลว่าอะไรครับ มันก็คือการสัมผัสแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็แสง ultraviolet ultraviolet ได้ปะได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้รหัส external cause ที่เป็นเชื่อมเหล็กเนี่ยเป็น W89 แต่อย่าเพิ่งให้ 99 นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เคยบอกครับ external cause เราสามารถหาข้อมูลในชาร์ตเพื่อประกอบให้มันสมบูรณ์ได้ เพราะฉะนั้นต่อไปรหัสที่ 4 นะครับ ที่เป็นรหัสสถานที่เราจะให้อะไรครับ นั่นก็คือโรงงาน ถ้าเรากลับไปดูที่ประวัติการเจ็บป่วยปัจจุบันนะครับ มันก็คือโรงงาน เพราะฉะนั้นเราจะให้รหัสหลักที่ 4 เป็น 6 และการทำงานในโรงงานของเขาก็คือได้เงิน เพราะฉะนั้นหลักที่ 5 ก็คือ 2 นั่นเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับเคสนี้นะครับ Principal Diagnosis Superficial Keratitis แล้วก็ External Cause เชื่อมเหล็กเนี่ย เราจะได้รหัสทั้งหมด 3 รหัสประกอบไปด้วย H05.0 H16.1 และ W89.62 นั่นเอง โอ้ สุดยอดเคสนี้ เห็นไหมครับ แค่ 2 โรคทำให้แบบปวดหัวมาก ผมบอกเลยจริงๆ เคสนี้ หัวเจ็บคอ เคสนี้ผมก็ไปปรึกษากับอาจารย์ปรึกษากับหลายๆท่านอยู่นะ เพราะว่าผมก็เคยถามไปแล้วว่าถ้าเราเปิดได้ H16.1 เนี่ยเราให้ไปเลยได้ไหมอย่างนี้ครับ แต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าให้ได้โดยที่ไม่ได้ผิดหลักแล้วนะครับ ไม่ได้ผิดหลักว่าเราเปิดแบบไหนต้องได้แบบนั้นเลยนะ เพราะว่าถ้าหากว่ารหัสนั้นเปิดมาแล้วไม่ได้สื่อถึงในการบาดเจ็บเลยอ่ะ เราก็ต้องให้แบบนี้ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ Coder Case ในรายการโคตรเด๋อไทยแลนด์ในวันนี้ สวัสดีครับ